อืมข่าวดีนะ ทุกคนอยากเล่นนะ iPad ป๊อปปี้ Playtime นะครับผม นี่ครับเดี๋ยวผมมีอะไรจะให้ดู Poppy Playtime มาใน iPad แล้วนะครับผม นี่ของใน iPad นะครับ จะเป็นแบบนี้เลย ถ้าใครอยากซื้ออยากเล่นก็ไปเล่นกันได้ก็ไปซื้อกันได้นะครับไอ นี่ครับผม iPad มีแล้วนะครับผม นี่ครับผม ห้าดาว นี่ครับผม Poppy Playtime ถ้าคนไหน ไม่มีก็เอารุ่น Apple นะครับ iPad iPad รุ่น Apple เอาจ้ะ กดแบบนี้เพิ่งมาแรงๆเลยนะครับผม iPad เนี่ย ถ้าใครอยากซื้อก็ไปซื้อกันได้ แต่ผมไม่ซื้อผมไม่มีตังค์เข้าใจ กดดูโฆษณามาครับ มา แค่นี้ นี่ครับผมเนี่ย เป็นในมือถือเลยนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย Poppy Playtime Chapter หนึ่ง เพิ่งมาเพิ่งมาสดๆร้อนๆตอน เอิ่มประมาณตอนเช้านี่เลยนะครับผมเพิ่งมาเลยนะสดๆร้อนๆตอนเช้านี่เลย ถ้าใครอยากเล่นอยากซื้อก็ไปซื้อกันได้นะครับ นี่ครับผม Poppy Playtime ไม่แน่ใจนะว่ามันอยู่มานานแล้วหรือเปล่า แต่เมื่อกี้ผมกดเข้า จะเล่นเกมลับใช่ไหมผมกดเข้า Play Store กับ นี่ครับผม เจอนะครับ ถ้าใครอยากเล่นก็มาเล่นกันได้ คนที่มีเงินเท่านี้นะครับผม ถ้าใครอยากซื้อเล่นก็ไปซื้อเล่นกันได้นะ Poppy Playtime มาใน iPad แล้วนะครับ บ๊ายบาย